แท้ดูง่ายๆหลวงพ่อบุญมี นะเจ้าของ มีดหมอนะเจ้าของมีดหมอ ที่โด่งดังนะ ปลุกเสก นะ พระชัยวัดรุ่นนี้นะก็เล่นกันอยู่10,000 กว่าบาทนะ เล่นกันอยู่10,000 กว่าบาทนะราคานี้ก็ ถือว่าสมเหตุสมผลนะกับพระยุคเก่าๆแบบนี้นะสนิมน้ำหมากทั่วองค์เลยนะ สำหรับพระองค์นี้นะเป็นพระแท้แลง่ายนะพระแท้แลง่ายนี่ พระแท้นะพระแท้พระ มาตรฐานนะอันนี้ ถ้าเป็นสายสระบุรีสิงห์บุรีลพบุรีก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่นะฮะสำหรับพระชัยวัดพระกิ่งพวกนี้นะฮะ นี่ ดูพระแท้นะครับผมนะกับช่องพชรพระเครื่องนะครับผมนะอาจจะเป็นคลิปเดียวสั้นๆนะฝากกดติดตามก็ด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดกับพระแท้ๆเลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ